สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้หมดแรงสปอยก็จะมาสปอยหนังเรื่อง ลูกไม่ล่อเดี๋ยวพ่อล่อให้ ในคลิปวิดีโอนี้ไม่มีภาพอนาจารแต่อย่างใดค่ะ เป็นแค่เพียงการสปอยหนังเฉยๆ แต่ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ เรามีวาร์ปหลังคลิปนะคะ เปิดเรื่องมาเราจะพบกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขาได้มาเยี่ยมพ่อของสามี พอพวกเขามาถึงบ้านของพ่อนั้น ก็ได้พูดคุยกันว่า ไม่ได้เจอพ่อคุณมานานแล้วนะ ตั้งแต่ที่แม่ของคุณเสีย แล้วสามีก็ได้พูดขึ้นมาว่า หวังว่าพ่อจะอยู่บ้านนะ ตัดภาพมา เราก็จะได้เห็นภรรยากำลังทำกับข้าวให้สามีและพ่อของสามีกิน แต่สามีเนี่ยก็รีบออกจากบ้านไป เพราะว่ามีประชุมด่วน จากนั้นพ่อก็ได้ถามว่าเขาเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ทางภรรยาก็บอกว่าใช่ค่ะ ในหัวของเขาเนี่ยมีแต่งาน แล้วเธอก็เลยกลับไปล้างจาน พลางคิดในเรื่องที่สามีของเธอทำในวันนี้ ตัดมาเธอกำลังถูบันไดบ้านอยู่ แล้วพ่อสามีก็เดินผ่านมาเห็น พ่อสามีเนี่ยได้หยุดดูเธอเลย เพราะหุ่นของเธอเนี่ยแซ่บมากๆ และพอเธอเห็นพ่อของสามี ก็เลยถามไปว่าคุณพ่อจะขึ้นบนบ้านเหรอคะ ทางพ่อสามีก็เลยตอบว่าเปล่า แล้วก็ได้แต่ชมเธอว่าขยันจริงๆเลยนะ พอเธอทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เธอก็เดินไปเจอหนังสือโป๊ของพ่อสามี เธอตกใจมากและรีบโยนมันทิ้งไป แล้วก็รีบออกมาทันที พอตกดึกเราก็จะได้เห็นสามีของเธอสนใจแต่การอ่านหนังสือ ไม่สนใจเธอเลย แล้วเธอก็ได้ชวนสามีของเธอเนี่ยมามีอะไรกัน แต่ว่าสามีก็ได้บอกปฏิเสธ แล้วเขาก็ได้อ้างว่าพรุ่งนี้เขามีงานเช้า เธอก็เลยนอนหลับไปเพราะสามีของเธอไม่สนใจเลย พอตอนเช้าสามีก็ได้บอกไปทำงาน แล้วได้บอกว่าวันนี้กลับดึกหน่อยนะ ต้องพาลูกค้าไปเลี้ยงข้าว แล้วภาพก็ตัดไปที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่พ่อของสามีก็ได้มาแอบดูตอนเธออาบน้ำ ผิวของเธอเนี่ยเนียนสุดๆเลยแหละค่ะ พ่อสามีพอดูเสร็จก็ออกไปกินเหล้ากลางบ้าน แล้วก็ได้คิดถึงแต่รูปร่างของเธอ พอเธออาบน้ำเสร็จแล้ว เธอก็เดินออกมา แล้วพ่อสามีเนี่ยก็เลยได้ชวนเธอมานั่งกินเหล้าเป็นเพื่อน ซึ่งเธอก็ไม่ได้บอกปฏิเสธเลยมาดื่มด้วย ทั้งคู่ก็ได้ดื่มและพูดคุยกันจนถูกคอเป็นอย่างมาก แล้วเธอก็ได้บอกว่าไม่ได้คุยกับคุณพ่อมานานแล้วนะคะแล้วพ่อสามีก็ได้ถามว่าเมื่อไหร่จะมีหลานให้ฉันสักทีล่ะ เธอก็ได้แต่ตอบไปว่าสามีของเธอไม่ยอมทำการบ้านเลย วันๆสนใจแต่งาน พอกินไปได้สักพัก เธอก็รู้สึกมึนๆ แล้วก็เลยขอตัวไปนอน ตัดภาพมาที่ห้องนอน เธอก็ได้หลับสนิทเพราะว่าเธอนั้นเมามาก และพ่อสามีก็ได้เข้ามา เขาได้เริ่มลวนลามเธอ โดยการลูบไล้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเลียตัวเธอ แล้วก็จับเธอนั้นถอดเสื้อผ้าออกซึ่งเธอก็หลับไม่รู้สึกตัว แต่เธอเนี่ยก็รู้สึกเสียวมากๆ จากนั้นพ่อของสามีก็ได้เอาผ้าปิดตาเนี่ยมาปิดตาเธอเอาไว้ เธอจะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ แล้วพ่อของสามีก็จัดหนักจัดเต็มให้เธอเลยแหละค่ะ ส่วนเธอก็นึกว่าเป็นสามีของเธอ เธอนั้นก็เลยยอม แล้วหนังก็ตัดจบลง เป็นไงกันบ้างล่ะคะกับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องหมดแรงสปอยด้วยนะคะ แล้วถ้าผิดพลาดประการใดทางทีมงานขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ